สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับเราได้คุยกันถึงเรื่องของชีวิตบนแผ่นดินสวรรค์ของเราเป็นอย่างไร แล้วก็ในวันนี้เราก็จะพูดถึงนะครับชีวิตบนโลกใหม่นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าในพระคริสตธรรมคัมภีร์นั้นไม่ได้บอกว่าคริสเตียนคนที่จากโลกนี้ไปแล้วจะไปอยู่บนสวรรค์ตลอดไปนิรันดร์แต่เขาจะอยู่บนสวรรค์ชั่วคราวจนวันหนึ่งเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาพิพากษาโลกนี้และพระองค์ทรงสร้างโลกใหม่ขึ้นมา พวกเราซึ่งอยู่บนสวรรค์ก็จะได้รับร่างกายใหม่ซึ่งจะเป็นกายอมตะและมาอยู่บนโลกใหม่กับพระเยซูตลอดไปนิรันดรนั่นก็คือวันนี้ที่เราจะคุยถึงกันก็คือเรื่องของโลกใหม่ว่าโลกใหม่นั้นเป็นอย่างไร เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับคริสเตียนไทยแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องใหม่เลยสำหรับคริสเตียนที่ในต่างประเทศนะครับมีนักเทศน์มีนักศาสนศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมากได้ เชื่อในเรื่องนี้ สอนในเรื่องนี้ตามหลักการพระคัมภีร์ตั้งแต่นะครับมาร์ตินลูเทอร์นะครับคนแรกที่แยกศาสนาคริสต์นิกายนะครับโปรเตสแตนต์ออกมาจากแคทอลิกนะครับเป็นบรรพบุรุษทางความเชื่อของพวกเราคริสเตียนโปรเตสแตนต์ก็เชื่อและสอนเรื่องโลกใหม่นะครับจอห์นเวสเลย์ที่ทุกคนรู้จักดีนะครับท่านก็สอนเรื่องโลกใหม่ ชาลส์สเปอร์เจียนซึ่งเป็นนักเทศน์ที่นะครับมีชื่อเสียงมากเทศนามากมายก็สอนเรื่องโลกใหม่นะครับร่วมสมัยก็มีครับจอห์นไพเพอร์ซึ่งเป็นนักเทศน์นักคิดนักเขียนชื่อดังที่อเมริกาก็สอนนะครับเรื่องโลกใหม่เชื่อเรื่องโลกใหม่ ซี เอส Lewis นะครับนักเขียน วรรณกรรมคริสเตียนก็เชื่อและสอนเรื่องโลกใหม่แล้วก็อีกหลายท่านมากเลยครับที่เป็น นักศาสนศาสตร์ที่มีชื่อเสียงศิษยาบาลที่มีชื่อเสียงนะครับก็ได้สอนเรื่องโลกใหม่นะครับแต่เนื่องจากว่า มิชชันนารีที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับเมื่อเกือบสองร้อยปีก่อนอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้มากเท่ากับเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐมากเท่ากับเรื่องการสร้างสาวกก็จึงไม่ได้สอนเรื่องโลกใหม่ให้กับนะครับบรรพบุรุษคริสเตียนไทยของเราก็เลยทำให้หลายคริสตจักรนั้นก็ไม่ได้ เทศนาหรือไม่ได้สั่งสอนหรือไม่ได้มีองค์ความรู้เรื่องโลกใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะครับสอนอยู่ใน ทางประเทศแถบยุโรปนะครับและก็อยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับวันนี้เราก็จะเรียนเรื่องโลกใหม่ด้วยกันนะครับ โดยหัวข้อก็คือลักษณะของโลกใหม่เนี่ยโลกใหม่ที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะไปอยู่เนี่ย จะ เป็นอย่างไรบ้างเราอยู่บนสวรรค์เรารู้แล้วว่าเราจะเป็นยังไงนะครับสิบประการที่เรียนมาแล้ว พอเราจะไปอยู่บนโลกใหม่นะครับซึ่ง เราต้องไปอยู่ตลอดไปนิรันดรเนี่ยเราจะเป็นอย่างไรลักษณะของโลกใหม่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ เหมือนโลกเดิมนี่แหละครับ แต่ไม่มีบาป ในมัทธิวบทที่สิบเก้าที่พูดถึงการทรงจะมาสร้างโลกใหม่ขึ้นมานั้นคำว่าสร้างโลกใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั้นไม่ได้เป็นการสร้างใหม่ มาจากไม่มีอะไร ไม่ได้เหมือนกับในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งที่เมื่อพระเจ้าสร้าง โลกใบนี้องค์สร้างจากความว่างเปล่าองค์แค่ตรัสโลกก็เกิดขึ้นอันนี้เราเรียกว่าเนรมิตคือสร้างจากความว่างเปล่าแต่ในมัทธิวบทที่สิบเก้าและตอนอื่นๆเมื่อพูดถึงการสร้างโลกใหม่นั้นจะไม่ใช่การเนรมิต จะไม่ใช่การสร้างมาจาก ศูนย์แต่เป็นการสร้างมาจากสิ่งเก่าที่เป็นอยู่หมายความว่าโลกเก่าใบนี้แหละ ประเทศที่เราอยู่ตอนนี้แหละโลกที่เราอยู่ตอนนี้แหละซึ่งเป็นโลกที่อยู่ใต้ความบาปนี้แหละโลกนี้พระวจนะของพระเจ้าได้บอกไว้ว่าในวันสุดท้ายก็จะถูกไฟถูกเผาผลาญถูกทำลายถูกสร้างใหม่และก็จากโลกเก่าที่ถูกสร้างใหม่นะครับกำจัดความบาปกำจัดสิ่งไม่ถูกต้องชอบธรรมออกไปก็จะกลายเป็นโลกใหม่ดังนั้น สรุปก็คือคำว่าโลกใหม่ในพระคัมภีร์เดิมนะครับซึ่งพูดเป็นครั้งแรกนะครับในอิสยาห์บทที่สิบเจ็ดคนบางคนอาจจะคิดว่าโลกใหม่เนี่ยอยู่ในวิวรณ์นะครับก่อนวิวรณ์นะครับเป็นพันปีก็พูดถึงมาแล้วนะครับโดยผู้เผยพระวจนะอิสยาห์นะครับผมอ่านกันแล้วนะครับอิสยาห์บทที่หกสิบห้าข้อที่สิบเจ็ด เพราะดูเถิดเราจะสร้างฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ เพราะสิ่งเก่าก่อนนั้นจะไม่จำหรือนึกได้อีกนี่ครับโลกใหม่อยู่ในพระคัมภีร์เดิมนะครับอยู่ในอิสยาห์พระเจ้าพูดกับผู้เผยพระวจนะอิสยาห์เลยว่าจะสร้างโลกใหม่คำว่าสร้างคำนี้ก็อย่างที่บอกครับไม่ใช่การสร้างใหม่จากศูนย์จากเนรมิตแต่เป็นการปฏิสังขรณ์แต่เป็นการ rebuild เป็นการ regenerate เป็นการ renovation เป็นการทำสิ่งเดิมที่สูญเสียไปแล้วให้กลับไปใหม่นะครับนั่นก็คือโลกใหม่ที่พูดครั้งแรกในอิสยาห์บทที่หก สิบห้า ข้อที่ สิบเจ็ด แล้วก็โลกใหม่ใบนี้เมื่อถูกสร้างขึ้นเสร็จแล้วก็ถูกพูดถึงในวิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สี่ นะครับ ก็จะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ ข้าพเจ้าได้เห็นท้องฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ เพราะท้องฟ้าเดิมและแผ่นดินโลกเดิมนั้นหายไปหมดสิ้นแล้ว ทะเลไม่มีอีกแล้ว ข้าพเจ้าได้เห็นวิสุทธินคร คือนครเยรูซาเล็มใหม่เลื่อนลอยลงมาจากสวรรค์ได้จากพระเจ้า นครนี้ได้จัดเตรียมไว้พร้อมแล้ว เหมือนอย่างเจ้าสาวแต่งตัวไว้สำหรับสามี ข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังมาจากพระที่นั่งว่าดูเถิดพระพาของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้ว นั้น ความเจ็บไข้ได้ป่วยจะไม่มีอีกต่อไป น้ำตาจะไม่มีอีกต่อไป การคร่ำครวญจะไม่มีอีกต่อไป นั่นก็คือ สิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกไว้ในถึงโลกใหม่ที่เรากำลังจะไปอยู่กัน สรุปก็คือโลกใหม่นะครับ คือโลกเดิมใบนี้แหละ แต่ถูกพระเจ้าพิพากษา แต่ถูกพระเจ้าสร้างขึ้นมาใหม่ ไม่ได้สร้างมาจากศูนย์ แต่สร้างมาจากโลกเก่าที่มีอยู่แล้ว และกลายเป็นโลกใหม่ และที่นั่นแหละจะเป็นที่ที่พวกเราจะอยู่กับพระเจ้าตลอดไปนิรันดร โลกใหม่นอกจากจะเหมือนโลกเดิมแล้ว โลกใหม่ยังมี แบ่งออกเป็นประเทศต่างๆหรือเปล่า มีครับ ในพระคัมภีร์วิวรณ์พูดถึงโลกใหม่ไว้ว่าจะมีประเทศต่างๆ จะมีกษัตริย์ของประเทศต่างๆนะเดินทางมาเข้าเฝ้าพระเจ้า ซึ่งจะเป็นกษัตริย์ของโลกใหม่ พระเจ้าพระเยซูจะปกครองโลกใหม่ที่กรุงเยรูซาเล็ม และกษัตริย์ต่างๆในแผ่นดินโลก ก็จะ มานะครับ นำเครื่องบรรณาการนะครับมาถวายต่อพระเจ้าผู้ปกครองโลกใหม่นะพี่น้องสามารถจะไปอ่านดูได้ครับในพระธรรมวิวรณ์นะครับ ดังนั้นโลกใหม่มีก็ถ้าเหมือนโลกเดิม โลกเดิมมีหลายประเทศมีหลายเมือง โลกใหม่ก็มีหลายประเทศด้วยกันครับ มีหลายเมืองนะครับ มีคนด้วยนะครับ มีประชาชน มีบ้าน มีต้นไม้ มีถนนหนทาง มีสัตว์ สรุปแล้วเนื่องจากโลกใหม่ก็ถูกสร้างมาจากโลกเดิม เหมือนโลกเดิมดังนั้นโลกใหม่ที่เราจะไปอยู่กันนี้ ก็จะมีทุกอย่างที่โลกเดิมมีอยู่ และมันต่างกันนะครับ มันต่างกันที่จะไม่มีความบาป จะเป็นเหมือนในสวนเอเดน จะไม่มีความบาป โลกใหม่จะไม่มีความบาปอีกต่อไป ดังนั้นจะเป็นโลกที่ perfect จะเป็นโลกที่สมบูรณ์ที่สุด จริงๆแล้วเซอร์โทมัสมอร์นะครับ นัก การเมือง นัก ปรัชญาที่มีชื่อเสียงนะครับ ในสมัยนั้นได้พูดถึงนะครับสังคมสังคมหนึ่งนะครับ เป็นสังคมในอุดมคติ บอกว่าจะไม่มีการ ลบราฆ่าฟันกันทุกคนจะกินดีอยู่ดีจะไม่มีการทะเลาะวิวาทจะไม่มีปัญหาความ ยากจนต่างๆเกิดขึ้นเลย เซอร์โทมัสมอร์นะครับเขียนเป็นหนังสือที่พูดถึงดินแดนหรือสังคมในอุดมคตินี้โดยใช้ชื่อว่ายูโทเปียครับเรียกว่าสังคมในอุดมคติ ประเทศในอุดมคติรัฐในอุดมคติโลกในอุดมคติ คำว่ายูโทเปียแปลว่าไม่มีสถานที่ใดๆในโลกนี้จะเป็นอย่างนั้นก็จริงล่ะครับไม่มีสถานที่ใดๆในโลกนี้จะเป็นอย่างนั้นแต่ มีสถานที่นั้นจริงๆเมื่อพระเจ้าทรงเสด็จกลับมาพิพากษาโลกนี้พระองค์จะสร้างโลกใหม่ที่ปราศจากบาปให้พวกเราเข้าไปอยู่ที่นั่นกับพระองค์ผู้ที่อยู่บนสวรรค์จะได้รับกายอมตะมาอยู่โลกใหม่พวกเราที่เป็นคริสเตียนที่ยังไม่ตายในวันที่พระเยซูกลับมาจะได้รับกายอมตะ และจะไปอยู่บนโลกใหม่นะครับตลอดไปนิรันดรเป็นโลกในอุดมคติที่เป็นจริงนะครับเป็นโลกที่คนใฝ่ฝันและอยากจะได้เห็นมีจริงๆครับเมื่อวันสุดท้ายมาถึงพวกเราทุกคนจะได้อยู่ที่นั่นร่วมกันอาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้ความมั่นใจกับเราด้วยหลักการของพระวจนะของพระเจ้าว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราไปอยู่บนแผ่นดินสวรรค์ชั่วคราวจากนั้นเรารอคอยพระเจ้าจะเสด็จกลับมาพิพากษาโลกนี้นะครับชำระโลกนี้ที่เป็นโลกเดิมให้สะอาดบริสุทธิ์ไม่มีบาปกลายเป็นโลกใหม่กลายเป็นที่ที่เราจะอยู่กับพระองค์ตลอดไปนิรันดรขอพระคำตอนนี้ให้ความหวังกับเราไม่ว่าเราจะเป็นคนที่สุขภาพดีหรือว่าเราจะเป็นคนที่นอนเจ็บป่วยอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลในช่วงสุดท้ายของชีวิตให้เรารู้ว่าสถานที่เราจะไปอยู่นั้นดีกว่าบนโลกนี้มากมายขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะถามเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วยนะครับพระธรรมลูกาบทที่เก้าข้อหนึ่งข้อสองบอกว่า เมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่ง โรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราเอเมนนะครับพร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บบัดนี้เราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุกประการจงออกไปทุกร่างกายที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ด้วยความเชื่ออาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้เลยครับถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าลืมนะครับฟังพระคัมภีร์ตอนนี้จบแล้วส่งนะครับลิงก์ไปให้ คนที่ยังไม่มีก็กดติดตามนะครับแล้วก็ทุกๆวัน เก้าโมงเช้าจะมีการถ่ายทอดทาง Facebook ถ้าเข้ามาฟังไม่ทันก็ยังสามารถจะมาติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับสำหรับพี่น้องที่ต้องการจะฟังนะครับมานาจารย์ใหญ่จะฟังคำเทศคำสอนของคริสตจักรของเราและฟังคำพยานชีวิตของคริสตจักรของเรานะครับรวมทั้งข่าวสารต่างๆของคริสตจักรของเราที่อัปเดตทุกวันแล้วก็บทเรียนเฝ้าเดี่ยวด้วยท่านอยากจะเฝ้าเดี่ยวกับพวกเรานะครับดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ได้ทั้งในระบบ iOS และในระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดไว้ในมือถือใน iPad ของท่านแล้วท่านก็จะสามารถติดตามรายการและสิ่งที่น่าสนใจได้ตลอดเวลา พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หา ท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์ท่านมีพระองค์ท่านมีพระองค์ท่านมีพระ
องค์ท่านมีพระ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 องค์แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข